ครับ เขามีอาหารเช้าให้ด้วย โอ้โทษครับ <laughs> นี่ โอ้ ลูกค้าหายไปไหนหมดอ่ะลูก ฮะ เขาจะปิดครัวแล้วเนี่ย อ๋อ ได้นะ เอาไปลูกไป 9:30พอดี อ้าวมาลูกมาเร็ว โอ้ สบายเลยเราจองทั้งห้องทั้งฟลอร์เลยลูกวันนี้ เห็นไหม อ้าวไหนกินอะไรบ้าง
ข้าวต้มไหมลูกอาจารย์ข้าวต้มไก่เอาไหม
ไหนข้าวต้มเหรอลูก
ข้าวต้มไก่แล้วก็ไข่ดาว
เอาเลยจัดการเลย
เอาไข่ดาวไหม
นี่มีอะไรบ้าง โอ้ ต้มจืด ผัดผัก โอ้โห
อ่ะ
ของโปรดประโยชน์เยอะ
อันนี้หยิบไม่ได้
โอเค